มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ฟินให้จิ้นกันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่ขวัญนุ๊กปายของเรานะคะ ซึ่งวันนี้หนุ่มนุ๊กธนดลได้โพสต์ที่หน้าเฟซตัวเองว่า ซื้อชาไข่มุกที่แห่งหนึ่ง ปาย เอาเนสวิต้าปั่นครับ คุณนุกผมเข้าห้องน้ำแป๊บ นุก เอา brown sugar ปั่นครับ แม่ขา น้องคะ ของน้องผู้หญิงหมดค่ะ เปลี่ยนใหม่คะ ฮะ วอช น้องผู้หญิง แฮชแท็ก นี่เขาคงเห็นว่าคุณสวยมากๆเลยล่ะ ป๊ายปายโอริโอ ซึ่งจริงๆแล้วหนุ่มนุ๊กธนดลคงจะแอบปลื้มแน่ๆค่ะ ที่แม่ค้าชมแฟนตัวเองว่าสวยนะคะ มีโพสต์น่ารักน่ารักแบบนี้ ไม่พลาดที่เหล่า FC จะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อย่างเช่น ก็แค่อยากอวดว่ามีคนชมแฟนแหละ รู้ทันนะคนโก้ แม่ค้าตาถึงแหละ หลงเขาล่ะ จะชมแฟนสวยก็พูดตรงๆ แฟนหนูสวยที่สุดแม่ขาตาถึงมาก และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถ้าใครได้อ่านแล้ว ก็ต้องยิ้มฟินไปกับคู่นี้แน่นอนค่ะ